สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดขึ้นพี่น้องฟ้าห้องนี่เพมเพมเนาะ วันนี้ยายจอยสิเลยออกไปเมืองสวน ยายจอยย่างเอาเด้อพี่น้อง ทางไปสวน สวนยายจอยอยู่ไกลอยู่ที่เป็นกิโลพุ่นแต่ว่ายายจอยเอารถอีเตาไปบ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าออกจากนี้มันเป็นถนนใหญ่ รถอีเตาเขาห้ามขี่ถนนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ยายจอยก็ได้ย่างเอาพี่น้องเอ้ย นี่ทางไปสวนยายจอยเนาะ มันมีหลายทางพี่น้อง ขันไปทางถนนใหญ่นั่น อัน บักหอยบักหอย บักหอยพี่น้อง บักหอยทาก หอยบักไง มึงทากก็เตรียมอยู่ฝนตกไหมพี่น้องเอ้ยทากเต็มทางอยู่ หลายคัก เขาห้ามขี่ออกรถอันถนนใหญ่ไหมพี่น้องยายจอยก็เล่น ยางเอาเนาะยางค่อยไปซ่าๆฝนตกแล้วอากาศยามเช้าเย็นดี ดีพี่น้องเอ้ยเย็นดีค่ะเย็นดีเนี่ย อืม ตกเบิดขึ้นเลยเมื่อคืนเนี่ย ยายจอยแล้วจะไปเมืองหมากใหม่อยู่สวนมันอีหยังเนี่ยมัน มันเหลือจากยางบ่น่ะนะ พอฝนตกตลอดนู่นดอกมันร่วงเบิดนี่จอยกับบ่รู้นะพี่น้องเนาะ ทางไปสวน ยายจอยก็เลยจะพาไป ย่างไปเอาพี่น้องบ่ไกลดอกนี่ วิดโน่นนี่กับแม่นแล้วเนี่ยโน่นสี เขาซาลี่หลายๆน่ะ ปาดฟืนยังไงมาหลายแต่ อันนี้เป็นเทียดไม้ที่เฮ็ดปีนี้เด้นี่ คือเตรียมคักเตรียมแน่แต่เตรียมฟืนไหมพี่น้องมึงผู้ใดก็เตรียมฟืนเต็มอยู่นะ แต่ละเจ้าแต่ละเจ้า เปื่อนบ้านยายจอย เตรียมฟืนไว้เตรียมอยู่ อืมเจ้านี่แม่คือคักคือแน่แต่ เป็นตาสนุกดังคักเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเห็ดขายน้ำนี่นี่พี่น้อง นี่ ยายจอยแต่ว่าท่านมีหอดฟืนอยู่ปีนี้ ย่านได้ซื้ออีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อย่านได้ซื้ออีกสิบเม็ดอยู่ นี่ เพิ่นขายเป็นเม็ดเด้อพี่น้อง เพิ่นที่ขายเป็นเม็ด กวางเม็ด ยาวเม็ดเด้อพี่น้องอืม นี่ แต่ละเม็ดเท่าไรนี่ยายจอยบ่รู้จักแต่ว่าแพงเด้อพี่น้องเด้อตะกี้บ่แพงดอกเดี๋ยวนี้แพง ฟืนนี่แพงคักพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ นี่ โอ้เพิ่นเฮ็ดเนาะ เฮ็ดไว้แต่ขายน้ำนี่นี่เจ้านี่ ใส่อย่างเดียวนี่มันบ่เบิดง่ายดอกนี่เฮ็ดเฮ็ดเอาฟืนงามปานนี้นี่ เพิ่นเฮ็ดขายแน่นอนเลย นี่ ฟืนนี่ฟืนอย่างดีเลยพี่น้องเด้ออันนี้ดังบ่เป็นเทาเด้อพี่น้องบ่มีเทาเด้อ มีกันหน่อยค่ะเพราะว่า เป็นไม้สนอย่างดีเลย ยางทนเลยเห็นเนาะเนี่ย เอา เขาสาลี่ทงนี่เพิ่นคือเกี่ยวแล้วตัวนี้ เอาเพิ่นเกี่ยวตัวย่ำเบิ่งพี่น้อง ยายจอยเหรอมิตรวันบ่ทันได้แก่จนเพิ่นเกี่ยวแล้ว โอ้ เพิ่นเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องทงนี่ อันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนั่น เขาสาลี่ โอ้เพิ่นเริ่มเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นเกี่ยวแล้วอัดหอดเฟี้ยงแล้วเรียบร้อย เฟี้ยงกับคน ปุ่น อันหนึ่งพระท่านได้อัดอยู่เพิ่นกองไว้เนาะ อัดเฟี้ยงแถวนี้อัดแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ผักแค่ เดี๋ยวยายจอยกลับมายายจอยสิเก็บไปไว้แต่หนึ่งปลาอยู่พี่น้องนี่ยอดผักแค่ นี่ แถวนี้บ่อืดเลย โอ้ยายจอยหัวก็หูจักว่าแถวนี้มีผักแค่ ยายจอยบ่ยางมาแถวนี้ยักเทียเนาะยายจอยยางแต่น้ำถนนเพียถนนลาดยางพี่น้องใต้สะพานนี่ เออ ทงนี้บ่ทันได้เกี่ยวนี่ เขาซาลี่ทงนี้สมเม็ดงามแถมเนี่ยเอ้ย เม็ด มีแต่เม็ดตรงๆพี่น้องเขาซาลี่ทงนี้แม่มึงเนี่ย เป็นแต่น้ำหนักดีคักเนี่ย ป๊าดเม็ดย้อนตัวสวยแต่ไส้เยอะ งามคักเม็ดมันไหม พี่น้อง เครื่องบินบินสำรวจ หลังฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะฮะเนาะ เพิ่นก็สิบินสำรวจ อ่า พี่น้องเห็นวะ พี่น้องมึง เขาซาลี่ไหมพี่น้อง มีตั้งแต่เม็ดเห็ดรวยสวยอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่ห่วงใหญ่ๆมึงเนี่ย เขาบาเล่ไหมพี่น้องจ๋ามึงเนี่ย มีตั้งแต่เม็ด งามคักงามเนี่ยป๊าด เป็นแต่น้ำหนักได้น้ำหนักดีคักน้ำหนักดีเนี่ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเม็ดไหม มีแต่เม็ดตรงๆมีแต่เม็ดใหญ่ๆ มึงเนี่ย สะอ่อนคักเนาะมึงเนี่ย ป๊าดเงืดง่ายจอยสมาสะอ่อนแต่งามคักงามแน่ มีแต่เม็ดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย เอ้ยเป็นตะมันคักเนาะนี่แม่คนขายมึงก็จะได้หลายเงินนี่ไรบักใหญ่เด้อพี่น้องมึงเนี่ย เขาบาเล่ไหมพี่น้อง โอ้ยงามคักงามเนี่ย อืม นี่พี่น้องทางเป็นสวนยายจอยนี่ถนนใหญ่ยายจอยเอารถมาบ่ได้นี่หรอกเขาห้ามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ข่อยมาหอดสวนเจ้าของแล้วฮกปันว่าดงเสียพี่น้อง <laughs> หมากไม้ข่อยว่าสิดกดกมันคือบ่ดก ตอนนั้นมันคือเป็นดอกคักดอกแน่แต่นุดกะบ่ดกเด้อพี่น้องเฮ้ย ข่อยบ่เห็นนุดพ่อสองหน่วยเห็นอยู่หน่วยเดียว <laughs> แต่อยากหัวแต่นอบัด นั่น เห็นอยู่หน่วยเดียวพี่น้องเห็นบักนุดอยู่หน่วยเดียวนั่น น่ะพอมอย ตะเกาหนุดต้นนี้หน่วยใหญ่ๆแต่ละมันสิดกเตรียมอยู่พี่น้องเอ้ยปีที่แล้ว ปีนี้มันละบ่ดกบาดนี่ ข่อยสิมามามาเมืองบักลูกพุ่นตะเกาต้นนี้ผ้างากองอยู่ <laughs> โอ้ย แต่มาอยากหัวแห้งแต่ หน่วยเดียวกับบ่มีพี่น้อง ตอนยายจอยพามาเมืองดอกขาวอากลาก บัดนี้มาเมืองแล้วบ่มีพ่อหน่วยพี่น้องเอ้ย เป็นหมากคือจังหมากท่านหน่วยใหญ่ไหมพี่น้อง เห็นไหมมีสองต้นเนาะค่ะเนาะนี่ ตะเกาสิผ้างากองเลย ปีนี้ บ่มีพ่อเม็ด <laughs> ว่าอะไรมาอยากหัวแห้งแต่นอบัดนี่ <laughs> มันบ่มีผู้มาตัดหญ้าพี่น้อง หมากแอปเปิลละบ่มีพ่อหน่วยมึงเนี่ย <laughs> ให้มาเมืองความว่างเปล่าเออ เออคนละเงืดแห้งบัดนี่ บ่มีหยังจักแนวสวนข่อยพี่น้องเอ้ยมีแต่หกอย่างเดียว เอาส้มคว่ำหก ข่อยละนาย อันลูกอันดำๆได้กี่ดอกกันเต็มย่ำยางอยู่ค่ะมันบ่มี มีอยู่พันบ่หลายพี่น้องเนี่ย นี่ เนี่ยลูกอันดำๆเนาะลูกหมากหยังดอกนี่ นี่ เพิ่นจะออกหวานๆเนาะ มีอยู่หังบ่หลายพี่น้อง <laughs> แต่สุปีนี่ดำปื้อปื้อ พุ่น ยังอยู่สูงสูงพุ่นละพี่น้องจ๋า เออ มีอยู่หังบ่หลายหมากกันเนี่ย นี่ หมากอีหยังดอกบ่จักซื้อมัน บักเปล่าเวินเปล่าเวินอีหยังนี่ล่ะเนี่ย นี่ เปล่าเวินเนาะเปล่าเวินนี่ล่ะเนี่ย ดกอยู่พี่น้องหมากอันเนี่ย พุ่นละย่ามมันสุกมันย่ามเป็นสีม่วงๆแล้วกันยังจะได้เมามัน เออ โอ้ยผสมดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่พอใหญ่มาตัดก็มาตัดคือคือพี่น้อง <laughs> ตัดออกหน่อยๆมือนั้นเพิ่นเอาขยะมาถิ่มเนาะเนี่ยเนี่ย <laughs> ตัดออกคือคัก <laughs> ตัดซ้ำนี่ล่ะ มันหกแห้งกับผู้ใดสิไปตัดสนะสนายเนาะพี่น้องเนาะ มึงมากะงุนข่อยกันนะ มีทุกอย่างเอ้ยมึงบักหอยบัดนี้ เออ หน่วยบักไงสองหน่วย บักหอยพี่น้อง <laughs> บักองุ่นข่อยก็มีคือกัน มีทุกอย่างนะบักองุ่นก็มีพี่น้อง นี่ หางบ่ดก <laughs> นี่กำลังเป็นหน่วยหน่อยๆหมากองุ่นก็ขึ้นเท้าเคี้ย จุต้นบักเปล่าเวินนะพี่น้อง นี่เขาไปเฮ็ดคู่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหน่วยอันเนี้ย แต่นายนะตรงเนี้ย หกคักหกแหน่สวนข่อย เอ้ย บ่มีผู้มาเฮ็ดพี่น้องอืม หมากแอปเปิลต้นนั่นกระดกอยู่นั่น เห็นหลายหน่วยอยู่ดกลาดฟาดอยู่ต้นนั่นแต่ว่าต้นทางเทิงนี่บ่ดก มองประเทศฟืนขายพี่น้อง มองเห็ดฟืนขายกับบ่ตัดหญ้าให้ข่อยน้ำเนาะ <laughs> หญ้าหนทางกับบ่ตัดให้ข่อยน้ำ เนี่ย โอ้หัวก็พาแล้วแล้วไม่ไหมเด้อ สีแดงๆอันนี้ผ้า ยันเนี่ยจอยยันได้มาซื้อฟืนที่จ้ำเจ้านี่นะพี่น้อง นี่ เดือนกันยาสิงอ่านกันยาตุลาเนาะ ยายจอยสิสั่งฟืนเป็นประจำ <coughs> ยายจอยมาสั่งทีหนึ่งแล้ว เออบัดนี้ มากันนี่กันสุกแล้วจังสิมาเมืองมันทีหนึ่ง ขันบ่มีห้อยรถเรียนเข้ามานี่ข่อยบ่กล้าย่างเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ห้อยรถที่เพิ่นมาเฮ็ดฟืนนี่ล่ะเพิ่นก็แล่นเข้ามานำเนาะ บักเบลาเบลข่อยก็บ่เป็นหน่วยพี่น้องดอกดกลูกขาวๆเต็มอยู่ก็บ่เป็นมวยหน่วยเนี่ย เมลาเบลเนาะพี่น้อง เมลาเบลเลยซื้อมันซื้อเต็มเต็มเพิ่น แล้วบ่มีหน่วยปีกายนี่พี่น้องเอ้ยย่อยย่ำยาง ยายจอยมาเก็บเอาหน่วยสุกมันบัดนี้มันแซ่บ มันหวานหอมเนาะค่ะเนาะเนี่ย นี่ต้นบักเบลาเบลเลย เบลาเบลเลยเนาะพี่น้อง นี่ มันมีหน่วยเพราะหน่วย นี่ก่อยเราคิดว่า สิมาเก็บหน่วยดีมันเป็นดวงเพราะท่านว่า มันละบ่เป็นหน่วยปีน่ะ อันตอนเป็นดอกน่ะขาวอากลากอยู่ มัดส้มตะใบเด้อพี่น้องปีนี้เป็นพันดูใบอืม ปีกายนี่เป็นพันหน่วยอยู่ปีนี้เป็นพันดูใบเด้อพี่น้องมาดูใบดูใบ ดอกต้อยติง อยู่ข้างถนนไหมพี่น้อง สีม่วงนะ ดอกต้อยติ่งเนาะค่ะเนาะ สีม่วงม่วง บ้านเฮาอื่นดอกต้อยติ่งเนาะ งามเด่นนะ ข้างถนน เพิ่นบ่ตัดนะพี่น้องนะ ประดับถนนได้อย่างสวยงามเลย เออ สีม่วงสวยงาม แต่บ้านเฮานี่ติโอ้ย ทางถิ่มแต่สมัยใดบุ นี่ งามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ เขาสลีก็มีสองพันเด้อพี่น้องสองอย่างเด้ออันนี้ก็อย่างหนึ่งอีกอันนี้อันนี้ที่แม่นเพิ่นเอิ้นเขาบาเล่นี่ล่ะนี่พี่น้องจ้านี่ นี่ เห็นบ่ ห่วงเพิ่น อันที่ยายจ้อยไปทายนั่นสิแม่นเขาสาลี นี่ บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ คนละพันเด้อพี่น้อง ข้าวสาลีคือกันอยู่แต่ว่าคนละพันคนละอย่าง ก็คือข้าวบ้านเฮาล่ะพี่น้องเขากอคอนั่นเขากอคอนี่เนาะ ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวอันนั่นข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวอีนางนวลเพราะว่าอืม ข้าวเหนียวอีเตี้ยมันว่าน่ะอืม อันนี้ก็คือกันล่ะพี่น้อง มีสองอย่างสองพันเด้อพี่น้องเด้อ พันอันนี้ต้นเตี้ยๆห่วงที่เป็น ที่เป็นคือฝอยเนี่ยเป็นฝอยๆเป็นหนวดหนวดเข้าๆเนาะพี่น้องออกมาเนาะนี่ ขากลับพี่น้อง ยายจ้อยสิเก็บเอายอดผักแค่ เป็นหนึ่งใส่ปลา รถไฟก็เลียนอยู่เบมเบมเนาะ ผักก็บ่อืดดอกพี่น้องจ๋า ผักก็บ่อืดแต่ว่ายายจ้อย มักผักอันนี้เอาไปนึ่งแล้วมันหวานดี อือผักอยู่สวนยายจ้อยก็บ่อืดดอกผักหม <laughs> มีแต่ผักหมกินหลายก็บ่อยากพี่น้อง เอาไปผสมกันจักหน่อยกัน เอาไปนึ่งใส่ปลา หาปลามานึ่งกันพี่น้อง อ่ะ นี่ หยอดปลาแค่ไปนึ่งใส่ปลากันพี่น้อง แต่หยอดงามๆ เต็มอยู่มีแต่หยอดปลาแค่มึงนะ กำลังเป็นหยอด หยอดออกเต็มอยู่พี่น้อง นี่แต่หยอดงามๆ ไอ้จ้อยกับเจียวหยอดนะพี่น้อง ผักอยู่เฮียนกับบืดกินดอก มาเห็นมันงามดอกอดบ่ได้ เก็บไปจักกำกัน ไปหนึ่งใส่ปลาผสมกันกับผักหม นี่แต่ผักหมหลายมันกับบ่แซ่บ มีหลายๆผักใส่กันกินผักนั่นผักนี่ มันยังแซ่บเนาะค่ะเนาะนี่ เอาซ้ำนี่ละพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อต้นผักแค่ หยอดเต็มอยู่พี่น้องจ้าผักแค่ฝรั่ง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งดำให้ยายจอยน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆของอีสานฝรั่งไว้น้ำในเด้อพี่น้องขอให้คลิปปังๆคือเปิดในเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ